ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับผมอ่าวันนี้อยู่กับครูนะครับครูปังปอนเอง โอเควันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาสังคมศึกษานั่นเองครับผมอ่าสังคมศึกษาเนี่ยก็จะมีหลายสาระเนาะโดยสาระแรกที่เราจะเริ่มกันเนี่ยก็คือพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ อ่ะดูบนสไลด์เลยพระพุทธศาสนาเนาะ โอเคเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือความสำคัญของพระพุทธศาสนาพุทธประวัติและศาสนาที่ตนนับถือนั่นเองอ่ะก็ขอขอบคุณสไลด์ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวด้วยนะครับที่อ่านำสไลด์สวยๆแบบนี้นะครับมาให้พวกเราได้เรียนกันโอเค เริ่มกันเลยดีกว่า ตัวชี้วัดนะครับอ่าตรงนี้ก็ หนึ่งนักเรียนจะต้องวิเคราะห์ความสำคัญของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือในฐานะที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมและหลักในการพัฒนาชาติไทยนั่นเอง สอง สรุปพุทธประวัติตั้งแต่เสด็จกรุงกบิลพัส จนถึงพุทธกิจสำคัญหรือประวัติศาสดาที่ตนนับถือตามที่กำหนดนั่นเองนะครับ โอเคเรามาดูกัน อ่ะดูซิว่าเราจะต้องเรียนอะไรกันบ้าง อย่างแรกนะครับที่เราต้องเรียนก็คือความสำคัญของศาสนานั่นเองอ่าศาสนานี้สำคัญยังไง ศาสนาคืออะไรแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็จะมาต่อกันในเรื่องของพระพุทธศาสนานั่นเองอ่า ต่อมาก็คือศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์และสุดท้ายด้วยศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะครับ โอเคเราไปเริ่มที่ความสำคัญของศาสนากันเลยดีกว่า อ่ะความสำคัญของศาสนานะครับพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับได้ให้ความหมายของศาสนาเนี่ยเอาไว้ว่าลัทธิความเชื่อของมนุษย์อันมีหลักคือแสดง กำหนดและความสิ้นสุดของโลกในฝ่ายปรมัตถ์ประการหนึ่ง แสดงหลักธรรมเกี่ยวกับบุญบาปอันเป็นไปในฝ่ายศีลธรรมประการหนึ่ง นะครับพร้อมทั้งลัทธิวิธีที่กระทำ ตามความเห็นหรือตามคำสั่งสอนของ ความเชื่อถือนั้นๆ นั่นเองนะครับก็แสดงว่า อะไรที่มีหลักคำสอนมีลัทธิพิธีกรรมมีศาสนสถานมีผู้สืบทอดก็ล้วนแต่เป็นศาสนานะครับผมอ่ะต่อไป ศาสนานะครับเป็นสถาบัน ที่สำคัญของสังคม เพราะว่าอะไรเพราะมันช่วยกล่อมเกลาพฤติกรรมของคนในสังคมนั่นเองเพราะทุกศาสนามีหลักธรรมคำสอนที่ช่วยพัฒนาจิตใจ ให้รู้จักควบคุมอะไรบ้างกายวาจาใจ ให้ปฏิบัติในแต่สิ่งที่ดี ไม่เบียดเบียนผู้อื่น อ่าแน่นอนนอกจากนี้ศาสนายังเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของศาสนิกชนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของสังคม และเป็นหลักในการพัฒนาชาติด้วย อ่าอย่างเช่นประเทศไทยเรานี่เอง พระมหากษัตริย์ไทยทรงยึดมั่นและปกครองประเทศด้วยหลัก ทศพิธราชธรรมสิบประการนะครับผม ส่งผลทำให้ชาติไทยเจริญรุ่งเรืองสืบทอดมาถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง นะครับ อ่า ต่างที่เห็นในภาพนะครับพระพุทธศาสนาหล่อหลอมให้พุทธศาสนิกชนหรือคนที่นับถือพุทธเนี่ยให้เป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณานะครับอีกทั้งวัดเนี่ยซึ่งเป็นศาสนพิธีใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอีกด้วยนะครับ ศาสนาเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคม ศาสนาช่วยให้สังคมเนี่ยสงบร่มเย็น นะครับเพราะว่าศาสนามุ่งเน้นให้อะไรครับทำความดี อ่าถ้าเกิดทุกคนปฏิบัติตามหลักธรรมแล้วเนี่ย นะสังคมโดยรวมก็จะเกิดความสงบสุขและก็สันติสุขนั่นเอง อ่ะ โอเค คราวนี้เราจะมาต่อกันในส่วนของพระพุทธศาสนากันก่อนนะครับอ่ะ ความสำคัญของพุทธศาสนาอ่ะศาสนาพุทธเนี่ยสำคัญยังไงบ้างอ่ะเรามาดูกัน พระพุทธศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยนะครับและเป็นรากฐานของวัฒนธรรมประเพณีและก็วิถีชีวิตทุกอย่างเลยนะครับและเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทยด้วยอาจจะกล่าวได้ว่าประเทศไทยเนี่ย มีศาสนาพุทธ คู่มาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วนะครับผมโอเค พุทธศาสนาเป็นบ่อกเกิดของวัฒนธรรมไทยนะครับแสดงว่าวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ย มีพุทธศาสนาเป็นแกนนะครับผม อีกทั้งพุทธศาสนาเนี่ยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอีกด้วย พระพุทธศาสนาครับได้ก่อให้เกิดมรดกทางวัฒนธรรมประเพณีและการดำเนินชีวิต แก่สังคมไทยอย่างกว้างขวางในหลายรูปแบบมากซึ่งสามารถจำแนกรายละเอียดได้เป็นดังนี้นะครับผม อ่าเป็นมรดกทางรูปธรรมนั่นเองอ่าหัวรูปธรรมคืออะไรพุทธศาสนามีส่วนในการสร้างสรรค์งานอันเป็นเอกลักษณ์ในสังคมไทยด้านรูปธรรมหลายอย่างอย่างเช่นอะไรรูปธรรมก็คือพวกโบสถ์ อ่าพวกโบสถ์วิหารเจดีย์แล้วก็สิ่งก่อสร้างทางพระพุทธศาสนาสถาปัตยกรรมประติมากรรมอะไรต่างๆวัดอะไรพวกนี้นะครับถือได้ว่าเป็นทางด้านของรูปธรรมทั้งหมดเลย นะครับ โอเค นอกจากด้านรูปธรรมแล้วนะก็ยังเป็นทางด้านของจิตใจอ่ะอันนี้เป็นแกนหลักเลย หลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ย เป็นมรดกทางความประพฤติกลายเป็นวิถีของไทยเป็นมารยาทไทยและลักษณะนิสัยของคนไทยซึ่งแสดงออกผ่านอะไรครับอ่าคนไทยเราเป็นความเอื้ออาทรอ่าเกื้อกูลซึ่งกันและกันรู้จักให้อภัยนะครับมีความกตัญญูกตเวทีมีความสามัคคีมีสัมมาคารวะนะพวกนี้ต่างๆเนี่ยมันจึงหล่อหลอมให้กลายเป็นเอกลักษณ์ที่ส่งผลให้สังคมไทยเป็นสังคมที่รักความสงบนะเป็นสังคมที่สงบสุขนั่นเอง อ่าเห็นไหมอ่าหลังรูปภาพเลยการมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ แล้วก็ความสามัคคีในการทำงานร่วมกันอันนี้ก็เป็น อ่ารากฐานมาจากพุทธศาสนาของเรานั่นเองนะครับ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์อารยธรรมต่างๆเนี่ยมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีอยุธยา จนมาถึงรัตนโกสินทร์เลยครับพุทธศาสนา ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมความเชื่อวัฒนธรรมของชาติตลอดระยะเวลาที่ยาวนานมากๆจนหล่อหลวมกลายเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย นะครับ พุทธศาสนากับการสร้างสรรค์อารยธรรมอย่างเช่นวัดชัยวัฒนารามที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองอ่าใครเคยไปเที่ยวมั่งสวยมากๆเลย อ่าการพัฒนาในด้านของกายภาพและสิ่งแวดล้อมนะครับพุทธศาสนาเนี่ยมีคำสอนที่มีเป้าหมายเพื่อการพัฒนากาย นะครับพัฒนาจิตและพัฒนาสภาพแวดล้อม ให้แก่ คนที่นับถือพุทธนะครับ ซึ่งคนที่นับถือเนี่ยหรือพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็ได้นำหลักธรรมคำสอนพวกนี้เนี่ย ฮะ มาพัฒนาเป็นวิถีความเชื่อที่ถูกต้องและดีงามจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมความเป็นอยู่รวมถึงสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่เนี่ยเพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและสงบสุขนั่นเอง อ่ะคราวนี้หลักธรรมที่เป็นแนวทางการพัฒนาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อมมีหลายหลักธรรมนะครับเรามาดูหลักธรรมแรกกัน หลักธรรมที่หนึ่งนะครับคือภาวนาสี่นั่นเองภาวนาสี่เป็นหลักธรรมเพื่ออบรมให้พัฒนาขึ้นสี่ประการ นะครับมีอะไรบ้างอ่าหลักอันแรกเลยก็คือกายภาวนานั่นเองอ่าพูดถึงกายแล้วเนี่ยก็นึกถึงอะไรบ้าง อ่าก็ถึงร่างกายของเราถูกไหมอ่าณที่นี้เนี่ยคือการฝึกอบรมกาย ให้ปฏิบัติต่อสิ่งต่างๆในทางที่ดีก็คือเป็นการบังคับร่างกายของเราให้ทำในทางที่ดีไม่ให้เกิดโทษอย่างเช่นอะไรบ้าง ก็คือการทิ้งขยะ ลงในขยะไม่ทิ้งลงในแหล่งน้ำเพราะทำไมเพราะอาจจะทำให้แหล่งน้ำเน่าเสียสัตว์น้ำตายแบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาอ่ะกายภาวนาไปแล้วต่อไปเป็นศีลภาวนา อ่าศีลภาวนาคือการฝึกอบรมศีลให้อยู่ในระเบียบวินัย นะเช่นปฏิบัติตามกฎหมายไม่สร้างความเดือดร้อนกับสังคมอ่านี่คือศีลภาวนาละ อ่ะต่อไปอย่างที่สามคือจิตภาวนา จิตภาวนาคือการฝึกอบรมจิตให้เจริญงอกงามด้วยคุณธรรมอย่างเช่นการเสียสละเพื่อส่วนรวมนั่นเอง นะครับโอเคจำไว้เนาะ อ่ะแล้วสุดท้ายก็คือปัญญาภาวนา ปัญญาภาวนาก็บอกแล้วคือมันคือปัญญาของเราก็คือการฝึกอบรม ปัญญาให้เข้าใจในสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยปัญญา นะครับ ก็คือการใช้สตินะแก้ปัญหาเองไม่ลุกลี้ลุกลนเนาะอ่าพยายามใช้ปัญญาในแก้ปัญหาแล้วก็จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะครับ โอเคเราภาวนาสี่ไปแล้วต่อไป หลักธรรมต่อมาคือไตรสิกขานั่นเองไตรสิกขาหมายถึงอะไรไตรแปลว่าอะไรไตรแปลว่าสามถูกไหมอ่าไตรสิกขาหมายถึง การศึกษาเพื่อเรียนรู้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาตนและสังคมสามประการเนาะโอเคสามประการนี้มีอะไรบ้างไปดูกัน อย่างแรกคือศีลหรือศีลสิกขาเนี่ยก็คืออาการอบรมกายและวาจาใจให้เรียบร้อยฝึกให้อยู่ใน ระเบียบวินัยอ่านี่คือศีลนะต่อมาคือสมาธิหรือจินตสิกขาเนี่ย อ่าก็คือการฝึกอบรมจิตใจให้มีความสงบ นะครับมุ่งมั่นในการทำความดีอ่านี่คือสมาธิสุดท้ายก็คือปัญญาหรือปัญญาสิกขาคือการฝึกอบรมตนให้มีปัญญารู้และเห็นแนวทางแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้องหมั่นแสวงหาความรู้อยู่เสมอ อ่านี่ก็ลองไปจำกันดูนะครับผม อ่ะ สุดท้ายแล้วก็คืออริยสัจสี่อ่ะอันนี้ เราได้ยินบ่อยมากอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐ นะเข้าใจต้น ขอไปครับเข้าใจต้นตอของสิ่งต่างๆด้วยเหตุและผล มีอะไรบ้างอ่า มีอย่างแรกเลยคือทุกข์นะครับทุกข์ก็คืออะไร ปัญญาปัญหาที่เกิดขึ้น ต่อไป สมุทัย คือสาเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหาหรือว่าทุกข์ นั่นเองอ่าต่อไปนิโรธนิโรธแปลว่าปัญหาหรือทุกข์ที่หมดไปมรรค นะครับก็คือหนทางวิธีการในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนั่นเองอ่า ดูจากทรงแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์เลยเนาะที่ เป็นการหาสาเหตุแล้วก็หากระบวนการแก้ไข อะไรแบบนี้นะครับอ่ะคล้ายๆกันเนาะ อ่า ทุกสมุทัยนิโรธมรรคจำให้ดีนะครับผม อ่า นอกจากนี้นะครับพุทธศาสนาเนี่ยยังมีการพัฒนาทางด้านจิตใจอีกด้วย หลักธรรมทางพุทธศาสนาที่ใช้ในการพัฒนาจิตใจเนี่ยได้แก่หลักโอวาทสามนั่นเอง หลักโอวาทสาม หลักโอวาทสามคืออะไรล่ะ ก็คือการเว้นจากการทำความชั่วทั้งกาย วาจา ใจ นะครับ การทำความดี การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นั่นเอง โอเค นี่ครับ การทำความดีเป็นการพัฒนาจิตใจและทำให้สังคมเนี่ยสงบสุขนั่นเอง อันนี้ใส่บาตรเชื่อกันกว่าลานวัด โอเค สำหรับเรื่องของพุทธประวัติเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในส่วนของคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ